ไหมครับ
ไปเด็ดออก
แล้ว
เพราะเวลาขายส่วนใหญ่พ่อค้ามันจะเอาทั้งช่อ
อืม
เราก็ต้องยอม เอาลูกเขียวออก
ทีนี้เราติดเขียวไปไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าติดเขียวรสชาติมันไม่หวาน
มันมีโอกาสว่าไปวันสองวันแล้วมัน มันลืมต้นอะไรอย่างงี้ไหมพี่
ไม่ไม่ มันจะไม่เหลืองขึ้น
ก็ไม่เหลืองขึ้นละอยู่อยู่สภาพไหม
ไม่มันต้องยอมทิ้ง โอกาสที่มันจะเหลืองทั้งช่อก็ยาก ไม่งั้นมันก็จะร่วง
อืม
ไอ้ที่สุกก่อนมันก็จะร่วง
อืม คือคือเราตัดแล้วตัดเลยคือมันจะไม่เหลืองละ
ไม่ไม่ไม่มันจะนิ่ง
อืมนิ่งเลย
คือยิ่งตัดไม่แก่มันจะเหี่ยว
อืม
มันจะไม่เป็นผลไม้ที่สุกเหมือนผลไม้ตัวอื่นที่ว่าพอตัดไปแล้วมันจะสุกขึ้น
อืมอย่างนั้นเราก็ต้องรอให้มันเหลืองให้หมดก่อน
ก็พยายามเหลืองให้เยอะที่สุดแหละแล้วก็
ให้เยอะที่สุด ค่อยเด็ดไอ้ตัวเขียว
แล้วก็ยอมเสียสักสิบลูกอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร
อืม
ห้าลูกสิบลูกในช่อก็ก็พอได้
ประมาณกี่ลูกโลพี่
ถ้าไซส์เนี้ยมันแค่สิบสองสิบสองสามกรัม
อืมครับ
ถ้าไซส์มาตรฐานไซส์ A ของเขาอ่ะมันต้องสิบห้ากรัม
อืม มันเกี่ยวกับราคาด้วยไหมพี่
อะไรนะครับ
ถ้าลูกเล็กๆราคามันก็จะ
ก็จะลงมานิดนึง
นั่นเนาะ อ๋อครับแต่ไม่แตกต่างเยอะนะ
ก็ต่างกันประมาณสามถ้าราคาส่งก็ประมาณสามสิบบาทสี่สิบบาทแล้วแต่
อืมอืม
ไซส์ A ไซส์ A ตอนนี้ถ้าราคาส่งมันสามร้อย สามร้อยยี่สิบกว่า
อืม
ไซส์ B มันสามร้อยถ้วนไซส์ A สามร้อยยี่สิบห้า
ครับ
ไซส์ B สามร้อยไซส์ C เหลือสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ตกเกรดเหลือสองร้อย
อืม อืม ก็มีหลายไซส์นะ
แต่ถ้าราคาปลีกอ่ะเขาก็พยายามคุยกันในสวนว่า ให้อยู่ประมาณสี่ร้อยให้หน้าสวนขายสี่ร้อย
ครับ ครับ
เพื่อว่า ราคาแต่ละสวนมันจะได้ไม่ดิ่งลงเยอะ
อืม
จะได้ช่วยกันประคองประคองราคาไว้